ลูกหมูหน่อยๆเอาไปเบิดอ่ะ นี่ครับลูกหมูเห็นบ่ บรรยากาศหมู่บ้านเฮามาเทื่อที่สองแล้วสบายดี <laughs> ครับบรรยากาศหมู่บ้าน เหมือนครับเด็กหน่อยเด็กหน่อยแลนครับเด็กหน่อย
ได้นั่งไปนั่ง ได้นั่ง เรื่องตาผมได้ไหม นู่นบ่
บรรยากาศดีดี อากาศพอดีเลยครับพอดีหนาวเบิ่งต้นไม้นี่ แถวนี้เพิ่นสิมาตำข้าวได้นี่ครับเพื่อนๆเห็นบ่ สากเนาะ สากเพิ่นมาตำข้าวเพิ่นมาถิ่มไว้มื้ออื่นเช้าเพิ่นก็ตำข้าวครับนี่ มื้ออื่นเช้าเพิ่นก็สิพากันตำข้าว พอดีได้ห่มไม้นี่พอดีเลย ได้ห่มไม้นี่ก็ได้ตำข้าวเนาะ บรรยากาศหมู่บ้าน <laughs> สบายดี ครับ บรรยากาศหมู่บ้าน โอ้เนาะอากาศดี สบายดี <laughs> ปะ ซื้อขนมให้เด็กหน่อยก่อน
นี่ทักทายเรานี่เราเป็น
โอ้
ผู้คุ้มครองอยู่บ้านนี่
โอ้ สบายดีครับผมสบายดีเด้อ <laughs> เข้ามาเล่นน้ำเพลินน้ำไผ่บ้าน ครับ
แล้วก็ถามเราแจกเครื่องแจกอันนั้นได้บ่
ไป โอ้ก็คือ เฮานั่น สิเอาเสื้อผ้ามาให้เด็กน้อยได้อยู่บ่
ได้เป็นหยัง
เสื้อผ้ามาให้เด็กน้อยเนาะแต่เฮา สิไว้แบ่งไว้บ้านคูณครึ่งหนึงเฮาสิเอามานี่ครึ่งหนึงเนาะเฮาแจกมื้ออื่นก็ได้เนาะมื้ออื่นได้บ่
ได้
มื้ออื่นเช้าเนาะ
เออมื้อเช้า
แต่เฮาก็ ต้องคุยกับไผวันซะก่อนว่าเฮาสิแจกเองบ่คือว่าเฮาสิถิ่มให้ไผวันแจกเลย ไปกันเด้อพ่อเด้อไปกันเด้อครับเด้อ เบิ่งครับเด็กๆ
เด็กแล่นเลยเด็กๆ
<laughs> มันมีขนมอยู่ได้แหละเนาะมีได้เนาะขนมมีบ่ เนี่ยครับบรรยากาศ เล็กน้อย มีอยู่บ่ขนมมีบ่
แก้วเจอแก้ว
ถามเพิ่นดูค่ะ
ใช่
เบิ่งครับจำกันได้อยู่บ่เนาะ นี่ครับบรรยากาศเด็กน้อยหลายๆ เฮาสิเลี้ยงขนมเด็กน้อยก่อนเฮาสิกลับไปบ้านไผวันเนาะ
สิครับอยู่บ้าน
บรรยากาศโอ้บ้านเนาะ อันนี้มองขายของเนาะ
นี่เจ้าของเงินลงมาเนี่ย
โอ้อันนี้มองนอน โอ้มองขายของตีมิดชิดกลัวเนาะ ครับบรรยากาศ คำๆแจ็คโมงเลยไพ่วัน แจ็คโมงเลย
5 โมงยัง
โอ้
5 โมงยังเลย
โอ้
กินข้าวอยู่พี่เนาะ
ได้คือกัน ขนม ออกมาแน่ เล็กหน่อย มุมเก่าที่เขาเคยแจก ไพ่วันเจ้ามาแก้แจกเด็กหน่อยหลุดเด้อ บรรยากาศ นี่ครับ นี่ อุ้มน้องครับ น้อยๆแนวๆนี่อุ้มน้อง
ตาลุกนะกูอยู่ตาลุก ตาเนี่ยว่าจ่าไก่อ๋อ
บรรยากาศ อันนี้ทางนี่ มันไปหอดบ้านไซนี่
ตานางจะชุ่มแล้วก็
ออกไปซุ้มละโกซุ้มละโกนี่เขาใส่คือขัว
แม่นจะต้องขวดมัน
ขัวออกซุ้มละโกออกมองที่มีพิพิธภัณฑ์รถถังน่ะเนาะแม่นบ่
แม่นล่ะ เดี๋ยวซ้าย
ใส่บ่คือขัว
ซ้ายคือมัน
เดี๋ยวใส่ซุ้มละโก
โดย
แต่เลี้ยวขัวออกพิพิธภัณฑ์
ออกทางนั้น ทางเมืองนอง
ทางเมืองนอกเนาะมองที่เฮาไปเล่นสุดก่อนน่ะเนาะเมืองนอกเนาะ เขามานี่เป็นเทือฟังเขาได้อยู่ฮู้เรื่องบ่ ฮู้เรื่องบ่ ฮะเพิ่นฟังเขาฮู้เรื่องบ่ โอ้บ่ฮู้บ่ บ่เข้าใจเนาะ โอ้เจ้าเก่งเนาะเข้าใจเนาะฟังเขาเข้าใจเนาะ
เขาจะเข้าใจอยู่นะ
อืม
ทางเล่นนะสั่งไม่ไปหรอกก็กาไปสิอันไม่ไปนะ
เดี๋ยวเมื่อนี้เขาก็ต้องไปบอกนายบ้านร่องก่อนเนาะอยู่ทางพุ่นเนาะ
อันนั้นก็
มีหลายบ่ ให้ครบเบิดทุกคนเลยเด้อ ให้ครบเบิดทุกคนขนมที่เป็นชิ้นสุดก่อนเด้อสะไผวัน เป็นชิ้นน้อยๆสุดก่อนน่ะเด้อสะมีบ่ เอาออกมาให้เด็กหน่อยโลด
นายละเอ็ด
สุดก่อนคือสิบ่มีไผจำเฮาได้ดอกเนาะ
จำเขาจำได้อยู่
เอามาสุดก่อน 5 โมงพอดีครับบรรยากาศ5 โมงบรรยากาศดีเนาะ
5 โมงแล้ว
บ้านนี้แสดงว่ามีมาเฮิงเลยเนาะเพราะว่า เห็นต้นเผาสูงเนาะ
เฮิงแล้วบ้านนี้ประมาณ
ต้นเผามันสูงๆนี่แสดงว่าบ้านนี้
เฮิงแล้ว
เป็นบ้านเก่าแก่คือกันครับเพื่อนๆครับ
แม่นแหละ
โอ้เนาะ
อืม
บรรยากาศเด็กหน่อย แต่บ้านห่างๆกันกะ ได้บรรยากาศอีกแบบนึงเนาะ
แม่น <laughs> ห่างๆก็บรรยากาศก็แบบนึงอีก นี่คือเย็นนะอยู่ <laughs> เย็นป่าไม้มันจะ
ถ้าไปอีกก็มีหมู่บ้านอีกหลายเนาะ
มีบ้านน้อย นี่ประมาณ
จักบ้าน
หลักหนึ่ง ยังอีก2-3 หลักอีกบ้านหนึงอีก
โอ้มีหมู่บ้านออกไปเรื่อยๆอืม
มีหมู่บ้านเรื่อยๆต่อๆมีหลายหมู่บ้าน
อืม บรรยากาศ โอ้อันนี้มันยังเนาะนี่ เบิ่งครับ <coughs> อันนี้ครับ แนวแต่บ้านเฮากับแนวใส่กบเด้อนี่เนาะ แนวใส่กบนี่ครับเป็นเฮ็ดเป็นแขวเป็นแขวเข้าไป แต่บ้านเฮากับใส่กบเนาะเพื่อนเนาะมึงในหมูน่ะ หมูยางเห็นบ่ หมูยางขางหมู่บ้านเลย
เอา จ่ายเลยบ่
จ่ายโลด
นับมวยนับมวย
นับหรือยังแหละนับเลยบ่ นับเลยเนาะ
นับแล้ว
โอเค
อ้าว
ให้เบิดสุกคนโลดเด้อให้ครบเลย อย่าเผาปิดเด้อถ้าบ่พอก็สิเอาอีก
เดี๋ยวเลยจะเกินน่ะเดี๋ยวเลยน่ะ
นะครับให้ไพวันแจกให้ครับ
เดี๋ยวเลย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 ก่อน
บรรยากาศ
เดี๋ยวเลย แกกระโดดโยนเนี่ยกระโดดเนี่ย
น้อยๆแนวๆก็อุ้มน้องให้บอลเพื่อน
แล้วเอา
เบิดเบิดแล้วบ่
เยอะเบิ่ง เดี๋ยวเลย
ครับ เบิดแล้วเบิดแล้วบ่ ขนม นั่งอีกกี่บ่นี่นะ เอาว่าให้ครบครบคนนะครับ ย่านบ่ครบคน
แกมคุณแหละ
มื้ออื่นเฮาว่าเฮาสิเอาเสื้อผ้ามาแจกเด็กอยู่นี่ครับแต่ว่า เฮาก็บ่แน่ใจว่าสิทิมไว้ให้เพิ่นแจกเองบ่คือว่าเฮาสิจังได๋เนาะเฮาสิกลับเมื่อบ่คือจังได๋เนาะ
บ่อยู่ก่อนเด้อยู่เขาจะร่วมมันคริสต์มาสเนี่ยอยู่นำบ้านเลยเขามากิน
เพิ่นสิมาร่วมกันเนาะคริสต์มาสเนาะ
มันคริสต์มาสจะมาร่วมกัน อยู่พร้อมกันเลย กินข้าว กินข้าวเขา เอางัวกิน แล้วสิกลับเลย
ก็ เฮาต้องบอกพ่อบ้านก่อนนะถ้าบอกพ่อบ้านแล้วเฮาอุ่นใจนะเฮาอยู่ได้นะ
เออคือนั่นเลยค่ะ บอกผู้บ้านให้คักเลย
เบิด
ยังเลื่อน
มีอีกบ่มีอีกบ่เบิดแล้วบ่ได้ทุกคนหรือยัง
หน้าหนึ่งได้เลยสิเบิ้ล
ได้ทุกคนหรือยังได้เบิดแล้วบ่
ได้หมดแล้วเนี่ยเรือที่นี่เลย
บ่ เอาจัก
เบิ้ลนั่นมันเนี่ย
เบิดทุกคนได้เบิดทุกคนเลยเนาะ
หมดเลยหมดเลย
เหลือก็เจ้าอยากกินก็กิน
ได้เอาเนี่ย เอาอย่าไปย้ายยอ
เป็นเท่าไหร่ ชาวบ้าน
มาละ
เป็นเท่าไหร่แล้ว
90
คุณสั้นนำไปกินข้าวอยู่พี่ก่อน เมื่อก่อน
ได้คือกันครับโอ้โหเด็กหลายๆนะได้ครบทุกคนเลยเนาะไพวันเนาะถามเพิ่นจบเกียร์เด้อ ได้ครบทุกคนแหละครับเด็กหน่อยหลายหลาย บ้านใหญ่เติบครับบ้านเก่าแก่เพราะว่าเบื้องต้นมะพร้าวก็ฮู้เนาะ ถ้าต้นมะพร้าวสูงนี่แสดงว่าบ้านเพิ่นเก่าแก่เติบครับเพื่อนๆครับ บรรยากาศ เดี๋ยวไปเฮือนเพิ่นอีกก่อนครับเพื่อนๆ ไป เมืองครับโอ้บรรยากาศดีเนาะบรรยากาศหมู่บ้านบ่ให้ บ่แบ่งให้ผู้เฒ่าเนี่ยให้ผู้ใหญ่เนี่ย เบิ่งลูกหมูนะเพื่อน เบิ่งเขาสิให้เบิ่งลูกหมู เห็นบ่ โอ้ยลูกหมูหน่อยๆ เอาไปเบิดอ่ะ นี่ครับลูกหมูเห็นบ่ สุดยอดเลยลูกหมูตัวเล็กๆ มีตัวสีขาวครับเดี๋ยวเราสิขึ้นเบิ่งเฮือนครัว
นั่นแหละ
เฮือนครัว ของพี่น้องเขาเนาะพี่น้องเผาบลูเนาะ
นั่นแหละ
โอ้มีแมวพร้อม โอ้เฮือนครัว
โอ้ยหนาวหนาวหนาว
หนาวเลย
ครับ
เด็กหนาว
โอ้นี่เนาะ ไฟบ้านของเป็นของเลยโอ้เป็นต้มหยังนี่
แนวหนาวดิ
โอ้เป็นต้มหยังนี่หน่อไม้ โอ้หน่อไม้ยังมีเหล้า
เหล้า
โอ้ นอเหล้า
นอนเหล้า
มันเป็นอะไร
ก็ เป็นอะไร
เหล้าในหวยในหยังเขานี่บ่
คือเราอาบ้านเรา
คล้ายๆหน่อไม้เนาะ
นอนเหล้านอนเหล้า
นอเหล้า
นอนเหล้า
โอ้ได้บรรยากาศอันนี้เนาะ พิงไฟบรรยากาศนั่นนี่เนาะ
คือไฟเลยหนาวเลยดูหนาวเนอะ
โอ้เฮาเห็นกันสองเทือเนาะสองเทือแล้ว
เออ ลูกเขาเนี่ย
โอ้
<laughs> มันเข้าจะชู้เว้ย
อืม
ใช่ไป
นี่ครับมีแมวพร้อม
นี่
การ
นี่ครับบรรยากาศ
เออ
บรรยากาศ ครับบรรยากาศครับ เอามักบรรยากาศแบบนี้ เบิ่งเด็กหน่อยหลายๆ เดี๋ยวเอาเสือกันหนาวมา เอาเสือกันหนาวมาให้พี่สาว เฮาบ่ได้เอาตัวนั้นมานะครับเฮามาให้คนละตัวเด้อ เสือกันหนาว
ใจฮะ
ขอบใจเด้อ
เอามาสุดก่อนคาตำ
อันนี้ก็จะ
คาตำเขาให้เบิ่งเนาะ คาตำเขาให้เฮาเบิ่ง บรรยากาศ